กราบนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์เจ้าทุกพระองค์ ครูบาอาจารย์ของสายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ กราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีแม่ชีและญาติธรรมทุกท่าน แม่ชีชื่อแม่ชีบุญเจนการนะคะ เป็นนักศึกษาของมหาวิชาลัยรุ่นที่1 วันนี้แม่ชีก็จะมาแสดงธรรมในหัวข้อเรื่องว่าเราคือใคร เรานั้นก็คือดวงจิตที่เกิดมาจากธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่เป็นทิพย์ เป็นอมตะไม่มีตาย เคลื่อนที่ไวกว่าแสง และเราก็ควรจะเห็นความเป็นเราว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งก็คือมีจิต มีกิเลสตัณหา มีกรรม แล้วก็มีกาย และเราก็ต้องฝึกแยกทั้งสี่ตัวเนี้ยให้ออกจากกัน ไม่ให้มาติดกัน แล้วก็ไม่ให้มาพัวพันกัน แยกแต่ละสิ่งออกจากกัน และฝึกกรรมฐานหลวงทะลวงจิต เพื่อที่จะได้ให้ทั้งสี่อย่างเนี้ยให้แยกออกจากกัน การที่เราจะฝึกกรรมฐานหลวงทะลวงจิตให้ได้นั้น เราต้องฝึกสวดฟอกจิต เพราะว่าการสวดฟอกจิตน่ะ มันเป็นหนทางเส้นทางลัดที่จะทำให้เราสามารถทำสมาธิทำกรรมฐานหลวงทะลวงจิตได้อย่างง่ายดาย เมื่อเราฝึกฟอกจิตสำเร็จแล้วก็ให้เราทำกรรมฐานหลวงทะลวงจิต พอเราทำกรรมฐานหลวงทะลวงจิตแล้ว เราก็จะรู้ว่าเราไม่ใช่กาย กายไม่ใช่เรา กิเลสตัณหาก็เขาก็มีเป็นของเขาอยู่แล้ว เราก็แยกออกมาได้ และเราก็สามารถละกิเลสตัณหาได้ กายนี้เมื่อหมดจากภารกิจในชาตินี้ก็สลาย แล้วก็คืนสู่ธรรมชาติไป ให้เราฝึกฝนไปด้วยแม่ธรรมทั้ง5ประการ ก็คือให้เราละกิเลส รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ให้เราเดินอยู่ในทางสายกลาง และให้เราเดินด้วยมรรคแปดในการปฏิบัติ ให้เรารู้ความจริงเกี่ยวกับอริยสัจสี่ แล้วก็ให้รู้ของขันธ์ห้า อาการ32 ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟในกายเรา เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วว่าเราก็คือดวงจิตที่มีกิเลสตัณหามาครอบ ทำให้เกิดกรรม และกรรมก็ทำให้เกิดกาย และเราก็จะสามารถแยกทั้งสี่อย่างออกจากกันได้ ก็สามารถทำให้เราได้กลับคืนสู่พระนิพพานได้ โดยการที่เราไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้อีก แม่ชีก็ขอให้ทุกท่านได้ฝึก แล้วก็ได้รู้ว่าเราคือดวงจิตที่มีกิเลสตัณหาครอบ ทำให้เกิดเป็นกรรม และกรรมก็ให้เกิดเป็นกาย ให้เรารู้จักแยกจิตแยกกายละกิเลส เราก็จะสามารถนำพาดวงจิตของเราออกจากวัฏสงสารเข้าสู่พระนิพพานได้ ก็ขอให้ทุกท่านได้ เข้าสู่พระนิพพานได้โดยเร็วพลันนะคะ สาธุค่ะ